คุณเคยรู้สึกไหมคะ ความรู้สึกว่างเปล่าหลังงานรื่นเริงจบลง คืนสุดท้ายของสงกรานต์ที่ขอนแก่นก็เป็นเช่นนั้น ถนนข้าวเหนียวที่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน ยังกระหึ่มไปด้วยเสียงดนตรีและเสียงหัวเราะของผู้คน บัดนี้กลับเงียบสงัด ไฟประดับตามทางดับมืดลงเกือบทั้งหมด เหลือเพียงแสงสีส้มจากไฟถนนที่ส่องให้เห็นพื้นถนนที่ยังเปียกชุ่ม และเศษซากของความสนุกที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง คืนนั้น ฉัน นักศึกษาต่างถิ่นที่เพิ่งมาเรียนที่นี่ได้ไม่นาน ตัดสินใจออกมาเดินเล่นเพื่อซึมซับบรรยากาศสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะกลับสู่ภาวะปกติ ฉันเดินไปเรื่อยๆ จนเกือบจะสุดถนน เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงรองเท้าของตัวเองที่เหยียบน้ำดังก้องในความเงียบ ลมเย็นเยียบสายหนึ่งพัดมาจากทางบึงแก่นนคร มันไม่ใช่ลมเย็นสบายนะคะ แต่เป็นลมที่หอบเอาความชื้นและความรู้สึกแปลกๆมาด้วย ธงราวสามเหลี่ยมที่แขวนระโยงระยางอยู่เหนือหัว สั่นไหวตามแรงลม เกิดเป็นเสียงพึบพับพึบพับ คล้ายเสียงเข็มทอผ้าที่กำลังทำงานอย่างขมักเขม้นในความมืด และตอนนั้นเองที่ฉันเห็นมัน ตรงหัวมุมซอยเล็กๆ ที่จะเดินทะลุไปยังวัดหนองแวงพระอารามหลวงได้ มีแผงลอยเล็กๆ แผงหนึ่งตั้งอยู่ เป็นแผงเดียวที่ยังเปิดอยู่ในเวลานี้ แสงจากตะเกียงน้ำมันก๊าซส่องสว่างนวลตาออกมา เผยให้เห็นร่างของหญิงชราผมขาวโพลนคนหนึ่งกำลังทอผ้าอยู่บนกี่ไม้ขนาดเล็ก มือที่เหี่ยวย่นของแกขยับขึ้นลงอย่างชำนาญ สอดเส้นไหมเข้ากับฟืมกระทบดัง เกร็ง เกร็ง เป็นจังหวะที่น่าขนลุก ฉันไม่ใช่คนกลัวผี แต่ความแปลกประหลาดของสถานการณ์ตรงหน้ามันดึงดูดให้ฉันเดินเข้าไปใกล้ บนแผงนั้นมีผ้าไหมมัดหมี่พับวางอยู่เพียงไม่กี่ผืน แต่ละผืนมีลวดลายที่งดงามแปลกตา ทว่ามีผืนหนึ่งที่จับสายตาฉันไว้ มันเป็นผ้าสีดำสนิท ทอลายด้วยเส้นไหมสีขาวหม่น เป็นลายที่ดูคล้ายข้อกระดูกสันหลังของสัตว์ขนาดใหญ่ เรียงต่อกันเป็นแนวยาว ฉันนึกถึงไดโนเสาร์แห่งภูเวียงที่เคยได้ยินชื่อเสียง สนใจผืนไหนละแม่หนู เสียงแหบพร่าของหญิงชราดังขึ้นทำเอาฉันสะดุ้งเล็กน้อย แกหยุดมือจากการทอผ้าแล้วเงยหน้าขึ้นมองฉัน ดวงตาของแกโบ๋ลึกอยู่ใต้รอยย่น แต่กลับมองฉันเหมือนทะลุไปข้างใน ฉันชี้ไปที่ผ้าลายกระดูก ตาถึงดี แกยิ้ม เป็นยิ้มที่ไม่มีความยินดี ผ้าผืนนี้ชื่อ มัดหมี่ลายกระดูก คนทอต้องใช้สมาธิสูง ไม่อย่างนั้น ลายมันจะดิ้นไม่ยอมเข้ารูป ฉันไม่เข้าใจความหมายของแกหรอกค่ะ แต่ก็หยิบมันขึ้นมาสัมผัส เนื้อผ้ามันนุ่มลื่นอย่างน่าประหลาด เย็นเหมือนไม่ใช่ผ้าไหมธรรมดา ฉันเอาผืนนี้ค่ะ เท่าไหร่คะคุณยาย หญิงชราไม่ตอบเป็นตัวเลข แต่กลับยื่น3 นิ้วที่สั่นเทามาตรงหน้าฉัน แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป เย็นชาและไร้ความรู้สึก ผ้าของยายมีกฎ3ข้อ แกพูดช้าๆ ชัดๆ ข้อ1ห้ามต่อราคา ฉันพยักหน้า ข้อ2ห้ามให้ผ้าผืนนี้เปียกน้ำเด็ดขาดแม้แต่หยดเดียว ฉันเริ่มรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ยังพยักหน้ารับ และข้อที่3ข้อที่สำคัญที่สุด ห้ามสวมผ้าผืนนี้ขึ้นบันไดพระมหาธาตุแก่นนคร หลังจากได้ยินเสียงระฆังดังครบ9ครั้ง ฉันขมวดคิ้วด้วยความสงสัย แต่มองไปในแววตาของแกแล้วก็ไม่มีคำถามใดหลุดออกจากปากฉัน ฉันจ่ายเงินตามที่แกบอกโดยไม่ต่อรองแม้แต่คำเดียว รับผ้ามาแล้วรีบเดินจากไปทันที ฉันรู้สึกเหมือนมีสายตาของแกจ้องมองตามแผ่นหลังมาตลอดทาง เรื่องราวควรจะจบลงแค่นั้น ถ้าฉันไม่ใช่คนขี้ลืม ฉันกลับถึงหอพัก วางผ้าไหมผืนนั้นไว้ที่โต๊ะคอมพิวเตอร์ และก็ใช้ชีวิตต่อไปตามปกติ จนกระทั่ง2 วันต่อมา เพื่อนที่คณะชวนไปไหว้พระธาตุ9ชั้นที่วัดหนองแวงเพื่อเป็นสิริมงคล ฉันนึกถึงผ้าไหมผืนนั้นขึ้นมา ด้วยความคึกคะนอง ฉันนึกอยากจะลองของ ฉันหยิบมันขึ้นมาใช้เป็นผ้าคลุมไหล่ ลืมกฎข้อที่2ของยายแก่คนนั้นไปเสียสนิท เราไปถึงวัดในช่วงเย็น แดดร่มลมตก ฉันกับเพื่อนเดินเที่ยวชมความงามรอบๆวัด จนกระทั่งฉันรู้สึกอยากเข้าห้องน้ำ ฉันเดินแยกกับเพื่อนไป ระหว่างที่ล้างมืออยู่นั้นเอง น้ำหยดหนึ่งกระเซ็นจากอ่างล้างมือไปโดนชายผ้าไหมที่คลุมอยู่บนบ่าของฉัน วินาทีนั้น ฉันรู้สึกได้ทันที ผ้าไหมที่เคยนุ่มลื่นกลับหดตัวอย่างรวดเร็ว มันรัดเข้ากับช่วงคอและบ่าของฉันแน่นขึ้น แน่นขึ้น จนฉันแทบหายใจไม่ออก ฉันได้ยินเสียงฝืด ฝืดดังแผ่วอยู่ข้างหู มันคือเสียงเดียวกับเสียงฟืมกระทบไหมที่ฉันได้ยินในคืนนั้น ฉันพยายามดึงมันออก แต่มันก็รัดเข้ามาแน่นขึ้น เหมือนมีชีวิต เหมือนมันกำลังหายใจ ฉันตกใจจนทำอะไรไม่ถูก วิ่งหน้าตาตื่นออกมาจากห้องน้ำ เพื่อนฉันเห็นท่าไม่ดีก็รีบวิ่งเข้ามาถาม แต่ฉันพูดไม่ออก ได้แต่ชี้ไปที่ผ้าที่บนคอของตัวเอง เพื่อนฉันพยายามช่วยดึง แต่ก็ไม่เป็นผล มันเหมือนกลายเป็นส่วนหนึ่งของผิวหนังของฉันไปแล้ว และแล้ว หายนะที่แท้จริงก็มาเยือน เสียงระฆังของวัดดังขึ้น ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม มันดังไปเรื่อยๆ จนครบ9ครั้งพอดี กฎข้อที่3ของยายแว่วขึ้นมาในหัวฉัน ห้ามสวมขึ้นบันไดพระมหาธาตุแก่นนคร หลังจากได้ยินเสียงระฆังดังครบ9ครั้ง แต่ตอนนั้น ฉันไม่ได้อยู่บนบันได ฉันยืนอยู่บนพื้นราบ ฉันถอนหายใจอย่างโล่งอก แต่ฉันคิดผิด ฉันไม่รู้ว่าอะไรดลใจฉันตอนนั้น อาจจะเป็นความกลัวที่ทำให้สติกระเจิง ฉันคิดแค่ว่าต้องไปหาพระ ไปให้ท่านช่วย ฉันวิ่งตรงไปยังพระมหาธาตุแก่นนครที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า โดยไม่ทันได้คิดว่าการจะไปหาพระที่อยู่ชั้นบนสุดได้ ก็ต้องเดินขึ้นบันได ทันทีที่เท้าของฉันเหยียบลงไปบนบันไดขั้นแรก ลายกระดูกบนผืนผ้า มันเคลื่อนไหว ฉันรู้สึกได้ถึงสัมผัสเย็นๆที่ไต่ขึ้นมาจากบ่า เลื้อยขึ้นมาตามลำคอของฉัน ช้าๆ เหมือนตะขาบตัวใหญ่ ฉันก้มลงมองด้วยความหวาดผวา เห็นลายไหมสีขาวกำลังขยับเปลี่ยนตำแหน่ง ค่อยๆ คลืบคลานขึ้นมาจริงๆ ปลายผ้าทั้งสองข้างสะบัดขึ้นมาเอง แล้วพันรอบศีรษะของฉันเอาไว้ กลายเป็นเหมือนสไบผีที่คลุมหน้าฉันจนมืดสนิท ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ทุกอย่างมืดแปดด้าน เสียงระฆังใบเดิมดังซ้ำขึ้นมาอีกครั้ง เสียงของมันในคราวนี้ฟังดูโหยหวนและชั่วร้ายกว่าเดิม ลมจากไหนไม่รู้พัดกรูเข้ามาอย่างรุนแรง หอบเอากลิ่นสนิมเหล็กเข้มข้นเหมือนกลิ่นคาวเลือดมาจากทิศทางของสถานีรถไฟขอนแก่น กลิ่นนั้นทำให้ฉันคลื่นไส้จนแทบจะอาเจียน ฉันดิ้นรนทุรนทุราย พยายามจะฉีกผ้าที่คลุมหัวออกแต่ไร้ผล ฉันตัดสินใจวิ่งหนี วิ่งหนีทั้งๆที่มองไม่เห็นอะไร ฉันวิ่งขึ้นบันไดไปอย่างไร้ทิศทาง ทุกๆก้าวที่ฉันวิ่ง จะได้ยินเสียงกี่กระตุก3ครั้งหยุดดังข้างหูขวา เกิก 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 มันดังชัดเจน เหมือนมีคนกำลังนั่งทอผ้าอยู่ข้างๆตัวฉัน กึก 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 ฉันกลัวจนแทบจะเสียสติ ฉันรู้ว่าต้องหนี แต่ฉันหนีไปไหนไม่ได้ ฉันวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่ามาถึงชั้นบนสุด ฉันสัมผัสได้ถึงลูกกรงเหล็กเย็นเฉียบ เสียงในหัวตะโกนบอกฉันว่า ห้ามหันกลับไปดู ห้ามเด็ดขาด แต่เสียงกี่กระตุกมันดังเข้ามาใกล้มากขึ้น จนฉันทนไม่ไหว ฉันรวบรวมความกล้าทั้งหมดแล้วหันขวับกลับไป สิ่งที่ฉันเห็นในเสี้ยววินาทีสุดท้ายผ่านช่องว่างของเส้นไหม ไม่ใช่ยายแก่คนนั้น ไม่ใช่ปีศาจน่ากลัวอะไรเลย แต่เป็นเงาของตัวฉันเอง มันยืนอยู่บนบันไดขั้นที่ 9 บนหัวของมัน มีสไบผืนเดียวกันคลุมอยู่ด้วย เช้าวันรุ่งขึ้น เมืองขอนแก่นเงียบสงบผิดปกติ พระเณรที่ขึ้นมาทำความสะอาดบนพระมหาธาตุพบเพียงเศษเส้นไหมแห้งแข็งจำนวนหนึ่ง ตกอยู่ตามลูกกรงเหล็ก มันเปราะบางเหมือนเศษกระดูกเล็กๆ ที่พร้อมจะแตกสลายเมื่อสัมผัส แต่ว่ากันว่า ในบรรดากองเศษไหมเหล่านั้น จะมีเส้นไหมอยู่เส้นหนึ่ง ที่ทอลวดลายเป็นคำว่า กลับบ้าน และมันยังคงเคลื่อนไหวช้าๆ ราวกับว่ามันยังหายใจอยู่